แล้วดูดิหนึ่งปีคนเต็มทุกวันอะ
โอ้โห
ผมอยากรู้ว่าคุณจูนเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
คุณจะมีคำถามอยู่ในใจว่า เอ๊ะทำไมอะรายรับเยอะมาก ลูกค้าแน่นมาก แต่เงินไปไหนหมด อันนี้ชิมยัง
ยัง
อ่านี่ชิมเลย
แหมลักษณะให้ผมกินแต่ของหวาน
คุณต้องชิมทุกเมนูค่ะ
ครับ
คุณขาเป็นไง
ครับ
เป็นไง
ยังไม่เข้าปาก
อ่ายังยังยังอึ๊บอึ๊บ เป็นไง
อืม ดี
โอ้โห
ดีทุกเมนูเลยอาจารย์ มาชิมกันเลย
เออ
ไม่ไหวแล้วอยากรู้เหลือเกินว่าร้านนี้ที่ทุกคนเดินผ่านหน้าร้านแล้วพูดว่าคราวที่แล้วมาไม่เคยได้กิน
อ่าอันนี้อะไรอ่ะ
ฮะ
กล้วย
นี่
คุณขาเฮ้ยมีกล้วยด้วย
มีเมนูที่หนึ่งเมนูที่สอง
สตรอเบอรี่
ลี่
นี่ออลลี่ลี่สตรอเบอรี่คุณขา
ลี่สตรอเบอรี่ เมนูที่สามนี่เลย
อันนี้กะทิ
สังขยา
เออ ใบเตย
ใบเตย
เออ เลิศนะ
เออเออเออมา
แล้วก็อันนี้คือปังนึ่ง ปังนึ่ง
ปังนึ่ง
นี่ปังนึ่งสังขยา มีสองสีค่ะคุณขา
ชิมเลยปังนึ่งเนี่ย
อ่าเลิศมา
นิ่มไหม
ฉันขอกินสตรอเบอรี่ได้ไหมไหน
อร่อยวะไม่ต้องใช้ฟันเลยอ่ะใช้แค่ลิ้นดุลกับเพดานขนมปังละลายเลย
โอ้โหเลิศ
เขาให้กินขนมปังไม่ได้กินสตรอเบอรี่
อยากกินสตรอเบอรี่ เปรี้ยว มันเอามาเพื่อตัดกับความหวาน เลิศมาก อุ้ย
อืมอร่อยมากอันเนี้ยขนมปังนะ
ค่ะ
มันหอมมันหนึบมันนุ่มไอติมเขาอร่อย
อ่า
ละมุนกำลังพอดีไม่หวานจนเกินไปแต่เด็ดไปกว่านั้นไอตัวกล้วยเนี่ย
กล้วย
มันเหมือนกับเครมบูเล่ที่มันเอาน้ำเอาน้ำตาลโรยแล้วเอาเอาไฟลนมันเลยกรอบ
คือ มันจะกรอบๆอ่ะเดี๋ยวฉันชิมให้หาไอ้นี่คือกล้วยหอม
กล้วยหอม
อืม
เป็นไง
สุดยอด
อร่อย
มันมีความละมุนสุด
กินอันนี้ต่ออันนี้น่าจะเป็น
ๆ อันนี้คือสังขยา
สังขยา
เป็นไง เป็นไง
อร่อย
อืม
อร่อยหมดเลยอ่ะ
อันนี้ชิมยัง
ยัง
อ่านี่ชิมเลย
แหมลักษณะให้ผมกินแต่ของหวาน
คุณต้องชิมทุกเมนูค่ะ
ครับ
คุณขา
ครับ
เป็นไง เป็นไง
ยังไม่เข้าปาก
อ่ายังยังยัง อึ๊บอึ๊บ เป็นไง
อืม ดี
โอ้โห
ดีทุกเมนูเลยอาจารย์
แน่นอนสิคุณคุณดูสิ การันตีโดยผู้คนกว่าร้อยชีวิต
อร่อยมาก
ในแต่ละชั่วโมง
มือเป็นระวิงเลยอ่ะ
นี่คุณดูสิ นี่คือเขาทำสดนะคะ คุณขา คุณดูสิคะ นี่ทำแบบสดๆ ขนมปังแบบสดๆ แล้วฉ่ำมาก ฉ่ำฉ่ำสุดๆ คุณขา พี่มิก นี่คืออะไรคะ นมสตรอเบอรี่สด
นมสตรอเบอรี่สดและมี crumble อยู่ข้างบนด้วย
มี crumble ด้วย นี่
โอ้ยอร่อยอร่อยกลมกล่อมกำลังพอดี
เหรอ หวาน
หอมนม
หวานมากไหม
ไม่หวาน
ไม่หวานมาก
เด็ดตรงมันไม่หวานจนเกินไป
จริงเหรอ คุณหลอกดาวหรือเปล่า
ไม่
อันนี้เนี่ยฮะ เป็นน้ำบ๊วย ซึ่งดูเหมือนธรรมดา แต่พอชิมเป็นไงครับ
อย่าเล่นนะใช่น้ำบ๊วย
อืม ธรรมดามาก <laughs> ไม่ มันคือน้ำบ๊วยโซดาซึ่งรสชาติโอเคมันก็ไม่ได้หวานมาก
อ่ะ
ไม่ได้หวานตาขาดหวานอร่อย
ใช่อร่อยจะขอเชิญหมายเลขสองหนึ่งอะไรเล่า
อร่อย
อร่อยหมดเลย
ทุกอย่างนี้ละ
หนึ่งเลยคือขนมปังเขา
ค่ะ
ขนมปังการที่จะตียีสต์ให้มันขึ้นมาได้ขนาดนี้แล้วมันไม่มีกลิ่นความขมหลงเหลือเลยเนี่ย
ค่ะ อ่า
เป็นฝีมือ
ค่ะ
เหมือนจะง่าย
ค่ะ
แต่ผสมยีสต์ยังไงให้มันไม่มีกลิ่นขมเลยแล้วมันอมหวานลึก
ค่ะ อ่าอมหวานลึก
ๆแต่ที่สำคัญคือตอนที่เขาทำกันอยู่ตรงนี้เห็นไหม
ๆค่ะ
มันออกมาพอดีและเหมือนกันทั้งสามก้อนดังนั้นไม่ว่าคุณจะสั่ง
ค่ะ
มากี่โมง
ค่ะ
คุณได้ความอร่อยเท่ากัน
คือรสชาติเนี่ยยังคงความอร่อยไม่ว่าจะมากี่โมงแต่
ความกรอบก็ได้เหมือนเดิม
แต่คำถามที่ฉันอยากรู้ว่าคุณไปเอาความรู้เรื่องราวอาหารขนมมาจากไหน
ผม
ทำไมรู้ลึกรู้จริงขนาดนี้
ผมเป็นคนชอบทำอาหาร
อ่าคุณขา
แต่ผมไม่ค่อยทำให้ใครกิน
ดิฉันเนี่ยรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนเลิศมากค่ะเขาชิมทุกอย่างจนจนเชฟเนี่ยเขาบอกว่าคุณรู้ได้ยังไงส่วนผสมที่ผมทำ นี่ไง เลิศมาก
ที่อยู่ในบล็อกใช่ไหมครับ
นี่ใน ส่วนของการกินผมให้ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
อันไหน
ไปคุยกับตัวแทนเจ้าของร้านไหม
ที่อยู่ในบล็อก
ดีค่ะ
เออนี่นี่อ่ามาแล้วนี่เลย
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค
ะ
ครับ
รับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ชื่ออะไรนะลูก
ชื่ออาร์ตครับครับ
ชื่ออาร์ต
ชื่ออาร์ต
อ่ะแล้วเราก็จะให้เขายืนระหว่างเรานั่งเนี่ยเหรอ
เราต้องยืนค่ะ
เออเรายืนคุยดีกว่าจริงๆเนี่ยจะบอกก่อนนะทุกคนนะว่าจริงๆต้องร้านนั่งในร้านนะตรงนี้ไม่มีที่นั่ง
ใช่
ค่ะ
อันนี้เป็นที่ส่งของแต่ประเด็นคือข้างในอ่ะคนแน่นมาก
แน่นมากคนแน่นมาก
เราเลยต้องมา นั่งกินตรงนี้เพราะไม่งั้นข้างในเขาจะด่าพ่อล่อแม่เรา
ใช่ค่ะเพราะเสียงเราจะดังมาก
ใช่ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งต้องบอกแบบนี้ว่า
มาตรงกลางเลยลูก
รสชาติ อ่ารสชาติทุกเมนูขนมเนี่ย
ครับ
คือเลิศมาก
อร่อย
จริงอร่อยจริงๆอันนี้ว่าอร่อยมาก
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วขนมปังเนี่ยความนุ่มความหนึบมันพอดี
เลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยพี่มิกอร่อยแน่นอนเพราะพี่มิกยืนยัน
อร่อยชอบ และที่สำคัญคือผมกินสามหน้า
ค่ะ
ความนุ่มความอร่อยของขนมปังเหมือนกันทั้งสามอัน
แสดงว่าก็ไม่ได้ง่ายถูกไหม
แล้วดูนี่นี่คือสิ่งที่เป็นเครื่องยืนยันไม่ใช่คนเดียวที่ทำ
คือมาตรฐานเขาทำแบบ
มาตรฐานเขาดี
ใช่ถามคำถามหนึ่งตรงนี้เปิดมาแล้วกี่ปี
ครับได้เลย อ่าตรงนี้ของร้านจูนปังของเรานะครับเปิดมาก็เดือนนี้ครบหนึ่งปีพอดีครับเพิ่งครบรอบหนึ่งปีใช่ครับ
เดือนนี้หนึ่งปี ธุรกิจเนี่ยอันนี้เป็นสาขาหรือเป็นธุรกิจแรก
อันนี้ไม่ใช่ธุรกิจแรกของของคุณจูนเจ้าของร้านนะครับเป็นธุรกิจเอ่อลำดับรองลงมาของคุณจูนครับ
ค่ะ แสดงเป็นธุรกิจใหม่ของคุณจูน
ใช่เป็นธุรกิจตัวใหม่
แล้วคุณจูนคือใคร
คุณจูนคือเจ้าของร้านครับ
อ๋อแล้วเขาทำธุรกิจอะไรอีก
อ่า
อ่าคุณจูนมีอีกหนึ่งหนึ่งร้านครับเปิดอยู่เอ่อจุฬาสามสิบหกครับเป็นร้านไดฟุกุ
ค่ะ ค่ะ
อ๋
ไดฟูกุ
ใช่ครับเป็นร้านจูนี่แคนดี้
และอันนู้นบูมเท่าอันนี้ไหม
อันนู้นก็บูมเท่ากันครับแต่อันนั้นจะเปิดช่วงกลางวัน แต่อันนี้จะเปิดช่วงเย็น
แสดงว่าคุณจูนเนี่ยดวงดีมากเลยนะพี่มิกเพราะว่าอันเนี้ยเขาทำเขาจับทางเหมือนเขาเพิ่งเริ่มทำอ่ะลองผิดลองถูกแต่สุดท้ายคือเปรี้ยงปังมาก
แล้วดูดิหนึ่งปีคนเต็มทุกวันอะ
โอ้โห
ผมอยากรู้ว่าคุณจูนเขานับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
ก็มีมีครับมี
มีอะไรคะ
อะไรครับ
ก็ถ้าหลักๆเลยคุณจูนนับถือพระพิฆเนศ
เฮ้ย
พระพิฆเนศ
ทางเดียวกัน
ครับ
อยู่ตรงไหนของร้าน
อยู่แคชเชียร์เลยครับตรงแคชเชียร์จะมีพระพิฆเนศแต่ว่าตอนนี้เอาออกไปพอดีองค์องค์เอ่อมันจะมีองค์เล็กด้วยแล้วองค์ใหญ่ด้วยครับพอดีพอดีตั้งนานไม่ได้มันจะมีการชนแล้วก็แตกหักเกิดขึ้นก็เลยตั้งเป็นตัว
องค์เล็ก ค่ะโอเค อ่า
อย่างนี้แทนเป็นน้องแทนนะเป็นน้องเสือแทน
โอเค
อ๋อ
คำถามคือมีเคล็ดลับไหมคะว่าก่อนเปิดร้านเนี่ยเธอมีแบบเคล็ดลับสายมูหรือมีอะไรบ้างไหม
คุณจูนมีมีนะครับมี
มียังไงเล่าสิแอบเล่าสิคะคุณ
ก็ก่อนจะเปิดร้านใช่ไหมครับคุณจูนก็เรียกขวัญกำลังใจก่อนใช่ไหมครับว่าเรียกเรียกขวัญกำลังใจของพนักงานด้วยเรียกขวัญกำลังใจตัวเองด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก่อนจะมาก่อนก่อนจะมาบิวพนักงานนะก็ต้องบิวตัวเองมาก่อนก็หมายถึงทำสมาธิสวดนั่งสวดมนต์อะไรเงี้ย
ค่ะ
โอ
อ๋
มาก่อน
้ธรรมะธรรโม
ใช่
อ
นึกว่าเรียกสมาธิแบบว้ายอย่างนี้แบบก่อนที่ออกมาจากบ้านไม่ใช่
เออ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 แล้ว
อันนี้เดี๋ยวนี้พนักงานตื่นหมดเลยอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคโอเคโอเค
ซึ่งคุณจูนเองเนี่ยก็จะมีเคล็ดลับของเขาเนาะว่าเป็นยังไง
ใช่ครับเขาก็มีมีวิธีการ
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งนะร้านเนี้ย
พี่มิก ว่าว่าว่า
การที่ให้ทุกคนได้รอนะมันเป็นเวลากระชับความสัมพันธ์อย่างน้องสองคนนี้เป็นต้น
ค่ะ
เนี่ย สองคนเนี้ยที่เขาคุยกันอยู่เห็นไหมเขาเขาอาจจะเหมือนกับมีปัญหาอยู่แล้วแบบเฮ้ยฉันไม่ได้คุยกับแกมานานนะเว้ยแล้วฉันก็มีโอกาสในการรอกินขนมปังที่คุยกับแก
ห้าห้า ห้า เออเออเออแล้วก็
มันเลยเป็นอะไรที่น่ารัก
แล้วเขาจับขนตาด้วย
อ่ะใช่ใช่ใช่
เออเขาเขาเขารักสวยรักงาม
แล้วเขาก็ไม่สนใจเราด้วย
ใช่
ใช่ใช่ใช่
สรุปแบบนี้
อะไร
เรื่องฮวงจุ้ยถือว่าดีมาก
ยังไง
เพราะถ้าไม่ดีคนไม่แน่นขนาดนี้
ก็ถูก
เห็นไหมต้องบอกนี้ค่ะ
แต่นี่แปลกไหมขนาดไม่ลานจอดรถไม่ได้ใกล้ด้วยนะ
ถูกต้อง
แต่คนเดินมาเพื่อกิน
ฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อย
จริง
คุณขาฮวงจุ้ยแพ้ความอร่อยอร่อยเป็นเมนหลัก
อืม
ฮวงจุ้ยเป็นเรื่องรองแต่คุณสังเกตไหมร้านนี้สีอะไรเล่าสิ
โทโทโลโก้อยู่นู่น
เออ
สีเขียว
เออ
ไม่ต้องพูด
ขาดสีอะไร
ขาดสีอะไรอยากรู้ใช่ไหมแฟนๆรายการรู้ผมรู้คนทั้งบ้านก็รู้
ยังไง
ขาดสีแดง
เพราะเขียวแดงแพงไม่ต่อคุณขาต้องบอกนี้ภาพรวมของสีเขียวถือว่าดีนะคะแต่สีหนึ่งที่เราอยากจะให้เสริมคือสีมีความสีแดงฝากบอกคุณจูนนิดนะคุณจูนขาต้องบอกนี้คุณจูนสังเกตไหมว่าของคุณเองเนี่ยโลโก้จะมีลักษณะสีเขียวแต่ขาดสีแดง
อ่ะ
คุณจะมีคำถามอยู่ในใจว่าเอ๊ะทำไมอะ รายรับเยอะมากลูกค้าแน่นมากแต่เงินไปไหนหมดนี่ใช่ไหม
จริงเหรอ
ก็ก็มีรายจ่ายจุกจิกประมาณนะครับ
คุณจูนจะบอก เอ๊ะเงินไปไหนหมดให้เติมสีแดงลงไป
เหรอ เติมยังไงอะสมมติตรงนั้นเติมหัวใจที่ขนมปังได้ไหมเป็นสีแดง
ได้สิคะคุณขาแค่นั้นเลยขอให้มีสีแดงเนี่ยผสมอยู่ในส่วนของโลโก้เขาบอกเขียวกับแดงแพงไม่ต่อคุณขาบอกเพียงเท่านี้คุณจูนทำนะหลังจากคุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันเริ่มมีอะไรที่มันเหลือเฟือจากเดิมที่เหลืออยู่แล้วนะเราก็จะโอเค
แค่นั้นเลย ขอให้มีสีแดงมาติด อ่ะ เพิ่มขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ
ทั้งร้านนี้มีเรื่องแนะนำแค่เรื่องเดียว
เพราะว่าทั้งร้านนี้ดีอยู่แล้วในลักษณะของร้านเองในการนั่งเอ่ยเรื่องฮวงจุ้ยความสว่าง
และของร้อนอยู่ด้านหน้าถูกไหม
ถูกต้องค่ะคุณขา
ล้างจานอยู่ด้านหลังถูกหมด
ถูกต้องถูกหมด
อ๋อโอเค
อันเนี้ยต้องบอกไม่ผิดเพี้ยนอะไรไม่แนะนำอะไรมากนอกจากการเพิ่มในส่วนของสีแดงลงไปคุณขา
อ่าใส่หัวใจเข้าไป
นิดหน่อย
เห็นไหมผมบอกแล้วทุกคนนะมีความสุขเพราะเขาได้นั่งคุยกันระหว่างรอ
คุณจะคุย
นี่เป็นกิมมิคของร้านคุณผมรู้
คุณจะพยายามคุยกับน้องเขาให้ได้
อะไรนะ
น้องน้องเขาคุยกันเอง
ก็ไม่ไงก็เก๋ดีไง
เก๋ยังไง
ถ้าเกิดผมทะเลาะกับเบนซ์นะผมจะเอามันนั่งร้านนี้
อ่า
มึงห้ามลุกก่อนจะเราจะเคลียร์กันได้
นี่เก่งเก่งนะเก่งเก่งโยงโยงพี่เบนซ์เข้ามาด้วยเก่งเก่ง
เอาปะล่ะเอาปะล่ะ ผมว่ามันเป็นการเชื่อมสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนและคู่รักที่ดีมากเพราะรอที่จะกิน
คนคนรู้ไหมทุกคนรำคาญเราอ่ะ
ฮะ
คุณรู้ไหมเขารำคาญเราอ่ะ
เขารำคาญผมหรือรำคาญใคร
รำคาญเราคุณขา
ผมพูดตามตรงนะผมแข่งไก่เชียร์ที่นี่อยู่
เรื่องราวของความอร่อยพี่มิกสรุปเป็นไง
อร่อยมากแล้วก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่ทุกคนควรจะมาใครที่เป็นสายหวาน
ค่ะ
ชอบเครื่องดื่มอร่อยอร่อยชอบของหวานอร่อยอร่อยที่เข้าใจง่ายๆมีความเป็นไทยแต่ผสมผสานความเป็นตะวันตก
ค่ะ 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 ค่ะ
ขอให้มาที่นี่รับรองว่าไม่ผิดหวัง
แน่นอนส่วนเรื่องราวของฮวงจุ้ยดิฉันบอกเลยคุณขาฮวงจุ้ยดีอย่างแน่นอนเพราะว่าลักษณะของการจัดร้านเนี่ยโฟลที่สำคัญสีเพิ่มในส่วนของสี
สี
แดง
สีแดงลงไปหน่อยหลายคนกังวลใจเรื่องของต้นไม้
แดงครับผม
อ่า
เรื่องของเสาต่างๆอาจารย์ครับทำยังไงดีในร้านค้าเนี่ยมีเสาอยู่หน้าร้านมีต้นไม้อยู่หน้าร้านอันนี้ตอบโจทย์แล้วค่ะคุณขา
อ่า
ต้นไม้และเสาไม่มีผลใดๆทำให้เขาไม่มีลูกค้าลูกค้าแน่นมากดังนั้นง่ายๆเพิ่มสีแดงแล้วทุกอย่างจะดีค่ะ
แต่ก่อนอื่นเรามีของแดงจะมามอบให้
ของแดง
เอาเนี่ย
แต่
มา
ก่อนที่ของแดงจะมาถึงมือเรา
ค่ะ
มีอะไรอยากจะถามอาจารย์เพิ่มเติมไหมจับตัวยากนะ เนี่ยจับไม่เคยโดนเลยเอ้ยเอ้ยพลิ้วเว้ย
<laughs> ถ้าถ้าจะถามอยากได้เป็นในส่วน station ที่เป็นแคชเชียร์มากกว่าครับว่าเอ่อลกลกไปไหมหรือว่าต้องจัดยังไงอะไรประมาณนี้ครับตรง station แคชเชียร์
ฮ่าฮ่า จริงๆต้องบอกจริงๆต้องบอกด้วยแคชเชียร์เองเนี่ยอาจารย์แนะนำเนาะถ้าในกรณีที่เรามีองค์พระพิฆเนศมาในครั้งหน้าเนี่ยให้คุณทำตรงบริเวณเสาที่ตรงข้างล่างที่เป็นสติกเกอร์ Bangkok Food Foodie ให้คุณทำลักษณะเป็นเหมือนกับแบบ
ครับ อ๋อ ครับ
ฐานออกมา
ฐานออกมาแล้ววางองค์ท่านบนนั้น
หันหน้าไปทางไหน
หันหน้ามาฝั่งหน้าร้าน
อ่
อ่าจบ
เดิ
า
เลย
นเข้ามาปั๊บเจอพระพักตร์ท่านถือว่าดี
มือไม่โดนแคชเชียร์ไม่โดนด้วย
อันนี้ถือว่าดีมากจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญ
ครับ
แล้วถ้าพวกเขาอยากได้เพิ่มเงินเดือนจากคุณจูน
เมื่อวางสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก็ต้องคุยดีๆมันมีอยู่สองกรณี
คุยวันไหน
คุยวันนี้ก็ได้คืนนี้ก็ได้มันมีสองกรณีคุยแล้วอาจจะไม่ได้อีกเลย
กับ
กับคุยแล้วอาจจะอยู่ที่เดิม
งั้นอยากคุย
โอเคจบตามนี้เออ
เอาเอางั้นถามเล่นๆว่า
ครับ
พนักงานในร้านมีขอออกบ่อยไหม
ไม่ค่อยมีนะครับที่ร้านจะไม่ค่อย้มีเพราะว่าส่วนใหญ่คุณจูนก็จะดูแลพนักงานดีถึงจะถึงแม้จะคุณจูนจะไม่ค่อยได้เข้าร้าน
โอ
คุณยึดพาสปอร์ตเขา
ก็ตามก็จะ <laughs> อันนี้ไม่ได้ยื้อด้วย
คุณยึดคุณยึดวีซ่าเขาคุณเชื่อฉันเถอะ
ทำไมอาจารย์ถึงรู้เพราะฉันก็ทำ
ฮะ บ้าจะไม่เคยทำเอาตบปาก
อ่ะเรามีอะไรมาว่าให้เขาด้วย
อันนี้ฝากถึงคุณจูนนะคะคุณจูนขาอันนี้คือสัญลักษณ์คำว่ารวยค่ะอาจารย์ดีไซน์จากปลายพู่กันจีนเนาะแล้วแปลงคำว่ารวยขอให้คุณจูนจากนี้เป็นต้นไปร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้านเป็นของคุณจูนค่ะ
ได้ครับ
อ่
ขอบคุณครับขอบคุณแทนคุณ
ฝากคุณจูนเลย
า
จูนด้วยครับ
นะคะ ได้เลยค่ะ
ยินดีด้วยนะครับเป็นอีกหนึ่งร้านที่พูดเลยว่าอร่อยมากจริงๆแล้วก็คู่ควรกับการที่จะมา
ครับ
ค่ะ
และเสน่ห์ของการที่ได้มาก็คือการที่มานั่งคอยตรงนี้แหละ
นี่ไง
อันนี้แหละคือเสน่ห์เพราะเท่าที่เรายืนตรงนี้ทุกคนเดินผ่านบอกโหคราวที่แล้วไม่ได้กินคราวนี้หวังว่าจะได้กินอะไรอย่างเงี้ยมันสนุกตรงนี้แหละนี่แหละคือเสน่ห์ของร้านนี้ยังไงก็แวะกันมาเยอะๆส่วนใครก็ตามนะครับที่อยากให้เราไปชิมหรือร้านไหนที่อยากให้อาจารย์ช่วยไปดูเพราะบอกเลยว่าจองคิวให้อาจารย์ไปดูเอง
ค่ะ ค่ะ
ยากมาก ดังนั้นถ้าเกิดเราไปออกรายการร้านคุณอาจารย์จะดูให้ด้วย
ค่ะอ่า
ว่าคุณจะต้องเพิ่มต้องแก้ต้องเติมอะไรแบบง่ายๆไม่ได้วุ่นวายแต่รับรองว่าคุณขายได้ปังกว่าเดิมยังไงก็ติดต่อเข้ามาในรายการของเรานะครับแล้วกลับมาพบกับรายการเราเหมือนเดิมอย่าลืมเข้าไปกด
ค่ะ
subscribe กดกระดิ่งกดแชร์นะครับช่อง Best of Luck Channel ด้วยวันนี้ไปก่อนแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ กินอยู่ดี
ดี
ไ
เ
สวัสดี
ป
อ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ